มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สวยสง่ามาก เบลล่าราณีสวมชุดไทย ร่วมขบวนงานหลวงพ่อโสธร สวยดุจนางฟ้า เปิดลุคสวยใส่ชุดไทยของเบลล่าราณีจาก หก เรื่อง แต่ละชุดสวยดุจนางฟ้าจำแลงกาย นับว่าเป็นภาพความสวยงามและน่าประทับใจจริงๆนะคะสำหรับงานนมัสการหลวงพ่อโสธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดฉะเชิงเทราจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ สิบสาม วัน ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในพิธีได้มีการบวงสรวงองค์หลวงพ่อโสธรด้วยไข่ต้มจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฟองค่ะ นอกจากการแสดงที่ยอดเยี่ยมตาตึงใจ การใส่ชุดไทยของสาวเบลล่าก็เป็นสิ่งที่เรามองแล้วไม่รู้สึกเบื่อนะคะเป็นสาวลูกครึ่งที่ใส่ชุดไทยละครย้อนยุคแล้วเชื่อว่าเธอเป็นหญิงไทยในยุคนั้นจริงๆค่ะ สวยสง่างามมาก เบลล่าราณีสวมใส่ชุดไทย ร่วมขบวนงานหลวงพ่อโสธร สวยดุจนางฟ้า เปิดลุคสวยในชุดไทยของเบลล่าจากละครหกเรื่อง แต่ละชุดนั้นสวยดุจนางฟ้าจำแลงกาย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ